PCX เป็นอะไรทำไมสตาร์ทไม่ติด อีกแล้วครับท่าน <laughs> บอกเลยว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ <laughs> เมื่อกี้ติดอยู่เมื่อกี้นะ ตอนนี้กดแล้วเงียบกริบเลย แต่เปิดสวิตช์อะไรขึ้นเรียบร้อย เนี่ย มาดูกัน เปิดสวิตช์ปุ๊บติดปั๊บ แต่กดสตาร์ทไม่ติดแล้ว ทีนี้คันนี้เจ้าของบอกว่าขี่ไปไม่ดับนะ แต่เวลาจอดซื้อของจอดอะไรสักพักแล้วพอเปิดใหม่สตาร์ทไม่ติด ก็เลยเอามาให้เราเช็ค พอได้ปวดหัวอีกแล้วนะ <laughs> คันที่รื้อสายไฟมาก็ยังหาไม่เจอ แล้วก็ดูอีกคันหนึ่งข้างหลังนะ จอดอยู่กับมีโออ่ะ จอดอยู่กับมีโอก็เพิ่งมาวันนี้ PCX หมดเลย <laughs> ก็เดี๋ยวลองดูก่อนนะ ว่าจะใช่ไม่ใช่ อันนี้เขาใส่มาใหม่นะ ไอ้สวิตช์สตาร์ทกดสตาร์ทมันจะเกี่ยวกันไหมไม่รู้ไม่รู้ <laughs> ลองเคลียร์ดูนะ ทีนี้เราเช็คดูสายไฟก่อนมาไหมมานะ ฝั่งนี้มันต้องกดก่อน ทีนี้ถ้ากดแล้วไฟขึ้นถ้าแบบนี้นะสวิตช์ไม่เสียนะเห็นไหมนี่มานี่ปุ๊บแต่มาเนี่ยไม่ติดแต่พอกดสวิตช์ปุ๊บติดแสดงว่าไม่ใช่เป็นที่สวิตช์แล้วอยู่ๆติดเฉยหนักแล้วมันนี้ <laughs> เนี่ยมันติดเฉยเลยผีหลอกแล้ว <laughs> ไฟมาปุ๊บนี่มาเนี่ยเป็นที่อะไรอ่ะนี่สวิตช์ไม่ได้เสียนะคือพอติดแล้วอ่ะขี่อะไรได้เรียบร้อยเจ้าของบอกว่าไม่เคยดับกลางทางนะแต่ในเมื่อขี่ไปแล้วเกิดว่าไปจอดร้านค้าจอดเซเว่นกินข้าวอะไรก็แล้วแต่พอจะไปใหม่อ่ะเนี่ย